โหลดใช่แต่ว่าไม่ได้คือเดี๋ยวไปหน้าเคาน์เตอร์เดี๋ยวเขาก็บอกเองให้ไปฝากทาง ไปส่งทาง ส่งอีกทางนึงได้
အဲ့လွယ်တယ်ဟိုအဲ့တိုင်ပဲလေးမော်တင်
ไปถามให้คนถามเลยครับ เราจะส่ง
လေးရင်လားလေးရင်ဒီကမဟုတ်လက်ခံလက်မခံရှိနေ
ไป
ဟိုကလည်းတင်လိုက်ရတယ်
ได้ครับไม่เป็นไรหอไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเขาก็ดูให้เพราะว่าคุณเขาจะแยกต่างหาก
ว่าเสียหาย
ไม่ครับถ้าเป็นของเขาจะดูแล
อ๋อเขาจะดูแล อ๋อ
รถเราต้องมีพระไปที่
ไม่ต้องห่วงหรอก พอถือไปให้เขาเห็นพวกเขาจะถามว่าโหลดหรือเปล่าเขาจะบอกแนะนำเอง
แล้วบอกมีพระพม่าด้วยกับ
บอกเขาว่าโหลดแค่นั้นแหละเขาจะบอก
พระจะไปติดที่วัดเนี่ยครับให้ไม่เป็นไรแค่ไม้อย่างเดียว
ဒီဟာကလေဘယ်မှာရောက်မယ်ဆိုရင်သူတို့တိတယ်တဲ့ဘယ်လို
แต่ต้องมัดดีๆเดี๋ยวมัดแล้วก็ถุงพลาสติกห่อ อาจารย์ผมเอาไปสองอันนะครับผมวางไว้ตรงนั้น นำทุกคนทุกท่านชมวัดป่าท่าทรายเนาะ เป็นวัดของคนพม่า ถ้าส่วนมากเนาะแต่อยู่เมืองไทย
ชมวิหารก่อนไหม ถ้าย้ายชมวิหารเนี่ยจะไม่ทันไหม จะทันวัดพระแก้วไหม หลวงปู่จะให้ไปชม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว นำเรื่องพ่อนำหน้าเลยครับ
อ้าวรีบหน่อยรีบทำเวลาหน่อย
จะพาไปดูพระนอน
เป็นวิหาร ที่ประดิษฐานอะไรกำลังสร้างใหม่ใช่ไหมครับ
กลางลมให้หลวงปู่ด้วยนะ
ทำเขื่อนกั้นแม่น้ำท่าจีน
อืม
ดูริมแม่น้ำ แม่น้ำท่าจีนโอ้โหสำคัญเลยนะเนี่ย
แม่น้ำท่าจีนนะจ๊ะ
ใช่ ไหลยาวเหมือนกัน ทุกปีหรือเปล่าครับ เป็นบางปีใช่ไหม
ความยาวของหน้าน้ำ
อ๋อความยาวของหน้าน้ำ
แม่น้ำท่าจีน กำลังทำ ทางลงทำเขื่อน
โอ้ ดูนี่ว่า
เลื่อน ล็อก
อ๋อเขามัดไว้ ห้ามใช้ชั่วคราว โอ้กว้างใหญ่มีบันได เลื่อนด้วย
ขึ้นลิฟต์ได้
โอ้เดี๋ยวมีบันไดเลื่อนด้วยโอ้เนี่ยพระนอนไง พระนอนองค์ใหญ่ คล้ายๆวัดโพอ่ะ
ครับครับรอโอเค พระนอน
โอ้ แข็งแรงนะเดินป๋อเลยอ่ะ
เดินต่อเลย
ท่อนหัว
เออ
สำเร็จแล้วท่อนหลัง
ฮะ
นี่สำหรับเข้าไปได้เขาก็กำลังสร้างอยู่
เออ กำลังสร้างอยู่ให้เดินขึ้นไปได้
ฮะ
หลวงปู่ไปกดปุ่ม โอ้หลวงปู่กดเองเลย
ปกติ
อ๋อได้ไง
นี่มา นี่
ปู่ไปกดเองเลย
นาน
ฮะหลวงปู่กดเองเลยแล้วเนี่ย
แสดงว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ในฝุ่นเนี่ย
เพิ่งทำเสร็จแต่ยังไม่เปิดใช้บริการ
พระอาจารย์จะมีฝุ่นนะครับฝุ่นเยอะ
นะ
จะมีฝุ่นเยอะ
โอ้ใช่
เพิ่งทำเสร็จแต่ยังไม่เปิดให้ใช้ไงหลวงปู่กดเอง
ไม่ได้ใช้ วิหาร พระนอน
อืม
โอ้โห้
โอ
แถวเลย
ทำคล้ายๆวัดโพนะ
ริมน้ำด้วย
เนี่ย ทำคล้ายๆวัดโพ
จะถวายผ้าห่ม
ฮะ โอ้โห
โอ้มาถวายจีวรหน่อยสิ
องค์ใหญ่มากเลยหลวงปู่ โอ้นี่แม่น้ำท่าจีน ตรงโน้นจะทำอะไรหลวงปู่
นะ
ตรง
ทำเขื่อนนะ
กั้นน้ำใช่ไหมครับ
กันน้ำเวลาน้ำทะเลหนุนน่ะ
อ๋อ น้ำท่วมทุกปีใช่ไหมครับ
ทุกปี
ก็เลยทำเขื่อนกั้นน้ำ
รัฐบาลเขาทำมาเรา
อ๋ออันนี้งบของรัฐบาลใช่ไหมหลวงปู่
งบของรัฐบาล
อ๋อ
300 กว่าล้าน
โอ้โห ตลอดทั้งแนวเลยหรือเปล่าครับ แนวยาวไปนู่น
เลยไปถึงเลยนะ
อ๋อ ทำเขื่อนกั้นน้ำงบประมาณของรัฐบาลหลวงปู่บอก
ข้ามสะพานไปก็ทะเลแล้วใช่ไหม อ๋อ โอ้โห ทำเขื่อนกำลังทำตอกทำเขื่อนครับกันดินสไลด์
โอ้
กันน้ำท่วม
ปูนมาทางเรือ
นั่น
ลากมาแล้วมา
โน่นลงปูนอยู่ข้างในน้ำโน่น
งบประมาณของรัฐบาล
อ๋อ
300 กว่าล้านว่ะ
ตอกโน่นทำมาโอ้ เดี๋ยวเราถ้าเขื่อนเสร็จในสวยนะเนี่ยวัดเนี่ย หน้าวัดสวย
ปรับภูมิทัศน์ได้ตรงนี้
ครับ
ปรับภูมิทัศน์สวยๆได้
ใช่ครับโอ้ทำวิวแต่งสวยเลยที่หน้าวัดเนี่ยสวย
นี่แหละผมทำอะไรไม่ได้ผมรอเขื่อนนี่แหละ
อ๋อ
รอมาเป็น10 ปี
ฮะ
<laughs> รอมาเป็น10 ปี
ยังไม่เสร็จเลย
เหรอเนี่ย
โค
รงการเนี่ยนะ
อันนี้เพิ่งจะทำ
โครงการเพิ่งอนุมัติ
โครงการ
เพิ่งอนุมัติเริ่มทำได้
ยังไม่ถึงปี
ต้นนั้นแนวเขาน่ะเขื่อนนั่น
เนี่ยวันนี้ เขาต่อเข็มเนี่ย
อ๋อ
สุด
สุดแล้วครับ
แตกราวตรงนั้นเขาเลยทุบ
อ๋อ
ผมเป็นช่างเองนะปั้นเองนะ
โอ้โห
ปู่ปั้นเองเลย
ปั้นเองไม่ได้จ้าง
อ้าว เอางั้นเลยเหรอเนี่ย
วิหารนี่ก็ทำ
แมนเฮกแมน
ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดนี่พระเนรทำเอง
number one บุดดาโกดาเนี่ย handmade number one เนี่ย
8 เดือน 9 เดือนเท่านั้นแหละเสร็จ
แบบทรงคล้ายๆวัดโพนะ
เป็นช่างนะเนี่ย
วัดโพใหญ่กว่านี้
ครับ คล้ายๆกันเพราะ เป็นรอยเท้าเลยคล้ายๆกันรอยพระบาท
พระนอนพระพุทธไสยาสน์
อืม
ครับ วัดป่าท่าทรายครับหลวงปู่สมบัติ ท่านแจ้งว่าท่านปั้นเองครับสร้างเองครับ ทั้งศาลาทั้งพระด้วย
อืม
แต่งเองครับ
บ่ บ่มี มาจอดตรงนี้นะ
นอนพระนอนนะหลวงพ่อเนาะ ดูได้ ของคนขาวชมนะครับ
ครับ
อ่า หลวงปู่ปั้นเองกับมือว่ะ
กี่เม็ดครับเนี่ยหลวงปู่
เอ๊ะ
42
42 เมตร
42โอ้
ยังไม่เปิด ให้ไหว้ใช่ไหมหลวงปู่
เปิดเรื่อยๆ
อ๋อแต่เปิดอยู่ใช่ไหม
เปิดอยู่
เปิดเรื่อยๆ
ใหญ่ใหญ่มาก
แต่ยังไม่เป็นทางการ
เอาเลยเวลาเราชมก็เดินมานี่อ้อม
เอาไป
เดินเดินเดินเวียนเหมือนเวียนเทียนอ่ะ
เรียนมาเลยเดี๋ยวโน่น
อ่า
อะไรพวกนั้นไปไหนอ่ะ
อยู่บนรถหมดแล้ว
ยังบุญไม่ถึงพระอาจารย์
เออ
ขึ้นตาม
เออ หลวงปู่ปั้นเองกับมือ
ครับโอ้โหอันนี้หลวงปู่สมบัติท่านแจ้งว่าท่านได้สร้าง เองนะครับ
อ่า
ครับ ปั้นเองปั้นเอง
สร้างเองปั้นเองครับ
ปั้นเองอาตมาปั้นเอง
องค์ ไม่น้อยไม่ใหญ่หรอกครับแต่ว่าใหญ่มากครับใหญ่น่าจะใหญ่กว่า
อืม
20 ยาว24 เมตร
อ่า
ยาว 24 เมตรนะครับ
3อันนี้พระเจ้าห้าพระองค์
อ่า
24 เมตร
พระเจ้าห้าพระองค์ปกุสันโตโกนาคมโนกัสสโปโคตโมอริยะปุงคโวพระศรียเมตไตร
ที่อริยเมตไตรที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ใน
มีพระธาตุด้วย
อนาคต
อันนี้เป็น พระพุทธรูปที่เก็บได้
อ๋อ องค์ไหนปู่
องค์นี้ไม่เหมือนเขา
องค์นี้ปู่เก็บได้
อันนี้ ตัวนี้มันเป็นวัดร้างเก่านะ
อ่
อ๋
ผมไม่มา
า
อ
บูรณะมันมาตอนที่ผมมาเนี่ย
มีองค์นี้
ท่าน คอขาด
มีเฉพาะเศียร
แล้วก็ ท่อนนี้ก็ขาดท่อนเอวนี่ก็ขาด
อ๋อ
เสียนนี่ก็ไม่มี ผมก็เลยมาปั้นมาแต่งเองมา
อ๋อ อ๋อมาแต่งต่อเติมเอา
อื
เติมเอา
ม
อ๋อ
อันนี้เชียงแสนสุโขทัยทอง
เชียงแสนสุโขทัยอู่ทอง
รัตนโกสินทร์
อืม
นี่จะเป็น
ทำเอง
ไพลีพินาศ
ปั้นเอง
มีพระพักตร์ไทยหลวงพ่อโสธร
ครับ
หลวงพ่อโสธรปางสมาธิ
พระเก่าแก่อยู่ที่นี่
แต่องค์นี้มา หลวงปู่ หลวงพ่อเข้ามาเลย
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
รอบมาตรงนี้
เป็นผู้ตามไม่ดีมันต้องตามดิ
ห้องนี้ จะเป็นห้องปรินิพพาน
อืม
อ๋ออันนี้โครงการวางแผนอันนี้เป็นห้องปรินิพพาน
มีเจ้าภาพ
อ๋อมีประสูติตรัสรู้อะไรอย่างนี้ไหมครับ
มีเจ้าภาพจากมาเลเซียเขาจองไว้แล้ว
อืม
อ๋อเขาจองไว้แล้วยังไม่ได้แต่ง
ห้องละ500,000
อ๋อ
อันนี้ห้อง โอดองคุลิมาน
อ๋อ
อื
องค์นี้ห้องโปรดองคุลิมาน
ม
ที่ได้มา
ใช่ โอ้
อืม
ที่หลวงพ่อ
ห้องปฐมเทศนา
พระองค์ได้ตรัสว่าหยุดก่อนหยุดก่อนนี่
อ๋อ ห้องแสดงปฐมเทศนา
เจ้าภาพ มาเลเซียเขาจองไว้ถวายมา100,000ไม่ได้ถวายเลยอ้าวตายก่อน
อ่า
อ๋อ ครับ
ห้องนี้ตรัสรู้
อืม
อ๋อต้นสีมาโอ้โห
โอ
ก็ท่าดีนะเนี่ย
้ทำเข้าท่า
มีนิทรรศการ
<coughs> ใช่
ข้างหลัง
มี สังเวสี
อืม
ทั้งเวทีครบเลยเนี่ย
เนาะ
มีเวลา
อ๋อ
เข้าท่าดี
อ่ะ งั้นคราวหน้าเราจัดไปสี่สังเวยไปเลยครับวัดป่าท่าทราย
ภาพฟัง
มา
อืม
ค่าเดินทางครับองค์ละ
โอ้โห
5,000เท่านั้นเลยครับ
อืม
นี่ประตู
นี่ประสูติครับ
ที่ประสูตินะครับ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จกำลังอยู่ในขั้น ออกแบบอยู่
อืมอันนี้ประสูตร
โอ้
อืม
แล้วข้างในนี้จะเป็นอะไรครับ
เอาไว้ พญายมจะทำไปนรกที่ไปสวรรค์
อ๋อมันจะมีทางลงไปอีก อ๋อตรงนี้พญายมจดบัญชี
ที่
โอ้โหนี่วางแผนระยะยาวนะเนี่ย
พระการเจ้าบัญชี อันนี้พระการเจ้าบัญชีอ่ะ
ฮะ
ที่
เนี่ยตรงนี้ประตู
ยังไม่สมบูรณ์
ประตู
ใครทำกรรมใดไว้ก็จะ
ประ ประต
อ๋
ู
ได้รู้ตรงนี้
ทางไปนรก
อโครงการข้างหน้าไม่ธรรมดาเนี่ยนะเดินทะลุไปนรกหรือไปสวรรค์
อ๋อ
เป็น เป็นนรกฝั่งนู้นสวรรค์ฝั่งนี้
ไปสวรรค์ฝั่งนี้ทางโน้นไปนรกื
อ ม
โอ
โครงการยังไม่เสร็จ
้ก็ท่า
อืม
ไอเดีย
ไอเดียดีมาก
ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์เลยเนี่ย
ครับ
อืม
ห้องรับรอง
ตรงนี้เป็นห้องรับรอง ครับเป็นห้องรับรอง โอ้
อื
โอเคเลยดีมาก
ม
ครับ
อืม
โอเคชัดเจนแล้วทีนี้
เออ
คนในคนไปไหนก็ไม่รู้ เขาต้องแหวกแนวไปอย่างนั้นเนี่ย
อืม
จริงๆไม่มาไม่ได้บรรยายให้ครูบาฟัง
เวลาลงไว้เดินลงแล้วไม่เปิดให้
ครับเพราะว่ามันจะไม่มีใครปิด
ไหนตรงไหน
<laughs>
ลงทางไหนอ่ะอ๋อ
ลงทางไหนก็ได้ตามใจชอบเลย
ลงทางไหนก็ได้
ลงบันไดเลื่อนเนี่ย
เออใช่
ลงเอาเดินลงเอา
นึกว่ามีบันไดลง
เดินลงเหมือนลงบันไดนี่แหละ
ไม่มี
เดี๋ยวไม่มีใครปิดให้
ใครปิดไฟ
เออ
ระวังระวัง ค่อยๆลงจิ้งลงไปไม่ได้นะ
<laughs> อ๋อ
ก่อนมันเป็นอุโมงค์พญานาค
อ๋อ
ท้องทะเลมีท้องทะเล
ของทะเล
อืม
หมายถึงว่า
เข้าไปในนี่
แล้วลงเหรอครับ
เดินวนละเดินวนใช่ไหมปู่
อ๋อไม่เขาทำไว้ยังไม่เสร็จ
เดินได้ขึ้นไปขึ้นนู้น
อ๋อจะทำเชื่อมขึ้นไปข้างบน
ทำเชื่อมแล้วแต่เขาทุบ
อ๋อที่หลวงปู่บอกว่ามันซุดใช่ไหม
เออทำ
เขาต่อเขื่อนแล้วมัน
อ๋อเขาต่อเขื่อนแล้วมันซุด
สุด มันลาว
เอา
โอ้ยระวังระวัง เซไปหน่อยเซไปหน่อย
ไงมันแบบหลุดจะถ่ายรูปไง
ไปรับของที่ระลึก
เอา
ไปรับของที่ระลึกแล้วกลับ ไปรับของที่ระลึกหลวงปู่บอก
มา
ไม่ใช่เพราะแชมจะถ่ายรูปแล้วถอยหลังไปไงไม่ดูว่าข้างหลังมันเป็นขั้นบันได
คนละขั้นเลย
อาทิตย์ยังไม่มาเขาจะ ไปคุยเรื่องอื่นอยู่ไอ้ที่ให้ชมก็ไม่มา
ไป
เดี๋ยวเดินออกนอกกัน
รับของที่ระลึกกับหลวงปู่ก่อน ปู่ให้ของ ใครไปมาก็เสียใจ
เดี๋ยวอาจารย์มัน
มีพระมรท่านเก่งวิชานะ
อ่า
เรื่องค้าขายเขาบอก
อ่า
หลวงปู่บอกว่าต้องไปขอท่านเอง อาชินขอให้หลวงปู่ขอให้บอกทำไม่ได้
อืม
นั่นแหละ มันต้อง
อ
องค์ไหนก็ไม่รู้
ืม
พระมรพระพม่าอยู่ที่วัดเนี่ยนานแล้ว
ตลาด
เลยแอบไปขอก็ไม่รู้
มันเดินไม่ได้ดู
โน่นห้องน้ำ ห้องน้ำมาทางนี้ห้องน้ำ
อ้าวห้องน้ำ
ห้องน้ำมีหลายห้องเยอะอยู่
อ่า
พระเข้าห้องในก็ได้
ครับ
ที่ตอน